มาขุดจิหล่อพี่น้องเอ้ย
ขุดจิหล่อไปกินกรุงเทพ
โอ้ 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 ใช่ ขัว ขัวเหรอ ขัวบ่ ไม่ถ่ายพี่น้องเอ้ย ไม่มีเวลาถ่าย
ขุดจิหล่อไปกินกรุงเทพ ลงกรุงเทพมื้ออื่น
โอ้ คุบ คุบ เออ นี่ตัวใหญ่ๆ พี่น้อง
นี่ขุดไปได้หลายเติบเลยพี่น้องเอ้ย
ทดสอบพี่น้อง เกือบถังหนึ่ง เบอร์ 16 เกือบเต็ม
เยอะ
มาครอบครัวพี่น้อง มาครอบครัวมานี่
เอาลงไปกินกรุงเทพ มื้ออื่น มื้ออื่นเดินทางไปกรุงเทพแล้ว
โอ้ ธรรมชาติเด้อพี่น้อง มาเดินโคกหัวนา โอ้ ธรรมชาติอย่างนี้น้องเอ้ย นี่หาจิหล่อ
ตอนขุดบ่มีเวลาถ่าย
เออ ไม่มีเวลาถ่าย พี่น้องเบิ่ง โอ้ บรรยากาศดีดี ตอนนี้สิเข้า 11 โมงแล้วเนาะ บรรยากาศ โอ้ เดินทางเมือแล้ว มาตั้งแต่ตี 5 นู่นแหละพี่น้อง ตอนนี้ 11 โมงแล้วมั้ง เอา ขุดจิหล่อต่อไปอีก